ดีครับพี่น้องครับ ไร่อรหันต์ครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราชครับ เบอร์โทรศัพท์ 0872321139 ครับ รับทุกสายโทรกลับทุกมิสคอล ไลน์นะครับ เวลาแอดไลน์มาหาผมนะครับ ให้มันจะมีช่องไลน์ ID กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ID ด้านซ้ายจะเป็นช่องไลน์ ID ID คือไลน์ ID ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปครับ 0872321139 แล้วกดค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์นะครับ อย่าเซฟเบอร์ไลน์ไม่ขึ้น อย่าเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ไลน์จะไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ หนังสือไร่อรหันต์ครับ ถามไถ่กันมาเยอะเหลือเกินนะครับ มีตลอดเวลานะครับ มีตลอดเวลาไม่มีหมดนะครับ หมดแล้วก็สั่งพิมพ์ใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็พิมพ์ 400% นะครับ พิมพ์ 400% นะครับ 150 กว่าหน้านะครับ นี่ด้านหลังครับ เกษตรไร่อรหันต์สไตล์ เกษตรสวนกระแส เกษตรนอกตำรานะครับ มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดี ทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ ธ.ก.ส. นะครับ ก็ตั้งแต่มือใหม่หัดปลูกนะครับ มือใหม่ฝึกทำเกษตรนะครับ ก็ต้องเริ่มศึกษาก่อนเนาะ ในนี้บอกอะไรครับ มือใหม่ครับ รู้จักตัวเองก่อนนะครับ เราเป็นใครเนาะ แล้วก็รู้จักดิน รู้จักน้ำนะครับ วางแผน วางกลยุทธ์นะครับ รู้จักเตรียมหลุมปลูก จะปลูกหรือจะฝัง จะฝังหรือจะปลูกนะครับ รู้จักธาตุอาหารพืช NPK อาหารหลัก อาหารรอง อาหารเสริมนะครับ ปลูกครั้งแรกให้อะไร ปลูกกลางโตให้อะไร ปลูกก่อนเก็บเกี่ยวให้อะไรนะครับ รู้จักโรคพืช แมลงศัตรูพืช การขยายพันธุ์พืช แพคเกจจิ้ง การค้า การตลาดนะครับ การรวมกลุ่มนะครับ แล้วก็รู้จักการคิดบวกคิดต่างนะครับ กล้าคิดกล้าลองกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงนะครับ หลากหลายเรื่องราวครับในหนังสือเล่มนี้นะครับเนาะนะครับ ก็เล่มละ 269 บาท ค่าส่ง 50 บาท โอนมา 319 บาท หลังโอนนะครับ ให้ส่งสลิปพร้อม ย้ำ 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 พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ บางคนส่งแต่สลิปมาไม่มีที่อยู่ บางคนส่งแต่ที่อยู่มาไม่มีชื่อไม่มีเบอร์โทร บางคนส่งแต่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาไม่มีรหัสไปรษณีย์นะครับ งั้นต้องให้มันครบครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์นะครับ ให้พร้อมนะครับ โอนมาวันนี้วันรุ่งขึ้นเราก็จะไปส่งนะครับ แล้วก็วันถัดไปก็น่าจะถึงนะครับ ไม่เกิน 3 วันผมส่งเคอรี่นะครับ หนังสือไร่อรหันต์สไตล์นะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะ ต่อไปถามไถ่มันเยอะเหมือนกันนะครับ กรรไกรตอนกิ่ง 2 in 1 นะครับ กรรไกรตอนกิ่ง 2 in 1 การขยายพันธุ์พืชโดยการตอนนะครับ ง่ายสุดละ ถ้าง่ายสุดก็ไม่ต้องใช้มีดใช้คัตเตอร์ ก็ใช้กรรไกรตอนกิ่งนี่นะครับ มันจะมีสองคมนะครับ คมบนกับคมล่างมีสองคม 2 in 1 เนาะ เวลาเราจะตอนนะครับ เราก็เอากรรไกรนี่หนีบเข้าไปในกิ่งไม้กิ่งเราจะตอนนะครับ บีบกำเข้าไปพอมันตึงมือ พอมันตึงมือนะครับ พอมันตึงมือหมายความว่าคมของกรรไกรเนี่ยครับ มันจะไปกินเนื้อไม้แล้วนะครับ มันถึงแกนไม้แล้ว มันถึงตึงมือ แล้วก็หมุนไปข้างหน้าครึ่งรอบ หมุนมาข้างหลังกลับคืนมาครึ่งรอบ มันก็จะครบหนึ่งรอบพอดี กรรไกรเขาจะมีคม เขาจะมีฟันอยู่ตรงนี้นะครับ เอาส่วนที่เป็นฟันนี่ครับเนาะ มันจะมีฟันกับคมนะ คมเอาไว้ตัดครับ ฟันเอาไว้จับครับ เอาส่วนที่เป็นฟันจับกำเข้าไปครับ เปลือกก็จะแตกแล้วเราก็หมุนไปข้างหน้า1รอบเปลือกก็จะลอกออกมาอย่างง่ายดายแบบนี้ นะครับเนาะจะช้าทำไมครับง่ายขนาดนี้ครับ350 บาทค่าส่ง50 บาทรวมเป็น400 บาทนะครับโอนมา400 บาทอ่ะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับกำครับพอมันตึงมือนะครับหมุนครึ่งรอบย้อนคืนหมุนไปข้างหน้าอีกครึ่งรอบมันก็จะครบ1รอบพอดีเนาะเราก็ เอาส่วนที่เป็นฟันนี่ครับ กำเข้าไปมันก็จะแตกเปลือกไม้ก็จะแตกนะครับแล้วก็เราก็หยิบออกได้อย่างง่ายดายครับเห็นไหมครับเนาะแล้วก็ตัดเยื่อใยก็ใช้ฟันเขานี่แหละครับกำเข้าไปครับนี่ครับฟันก็จะไปขูดกับเยื่อใยเยื่อใยก็จะขาดนะครับเป็นการตัดเยื่อใยเราไม่ต้องไปเสียเวลาใช้มีดขูดขูดขูดนะครับง่ายไหมครับกรรไกรตอนกิ่งถ้าผมตอนกิ่งมะนาวพืชมีหนามก็ชั่วโมงหนึ่ง30 กิ่งครับพร้อมมัดอะไรเรียบร้อยนะเสร็จสับเลยถ้าตอนพืชที่ไม่มีกิ่งอย่างเช่นสะเดาแบบนี้นะครับก็ชั่วโมงหนึ่ง40 กิ่งเนาะก็ ถ้าพืชที่มียางก็ต้องรอให้ยางแห้งก่อนนะครับค่อยเอาตุ้มตอนมามัดถ้าเป็นพืชที่ไม่มียางอย่างเช่นสะเดานี้ตอนเสร็จปุ๊บก็เอาตุ้มตอนมัดต่อเนื่องกันได้เลยนะครับกรรไกรตอนกิ่ง 2 in 1 ง่ายขนาดนี้นะครับจะช้าอยู่ทำไมครับโอนมา400 บาทนะครับค่ารวมค่าส่งแล้วนะครับเราก็จะส่งให้ครับไร่อรหันต์ครับสูงเนินโคราชเนาะอ่ะทีนี้ไร่อรหันต์ครับหลังจากเราเปิดสวนมาตั้งแต่วันที่31 พฤษภาคมครับเปิดสวนมาตั้งแต่31 พฤษภาคม เรามีอะไรมั่งในสวนนะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งเนาะว่ามีต้นไม้อะไรยังไงมั่งในสวนนะครับก็ราคาเท่าไหร่ต้นขนาดไหนนะครับวันนี้วันที่5 มิถุนายนนะครับ5 มิถุนายนผมอยู่สวน5 6 7นะครับหยุด3วันนะ5 6 7คือผมยังทำงานประจำอยู่นะครับเวลามาหาผมนี่ให้อัปเดตตารางวันหยุดเนาะอยู่ใน Facebook อยู่ใน LINE จะอัปเดตตารางวันหยุดไว้อยู่ทุกอาทิตย์นะครับถ้ามาตามตารางวันหยุดก็จะเจอผมนะครับถ้ามาตามตารางแต่ไม่ใช่ตารางวันหยุดนะครับก็จะเจอนาตานาแตนนะครับก็จะช่วยขายต้นไม้อยู่เนาะนะครับถ้ามาเจอผมก็ผมนี่เวลาวันหยุดเนี่ยผมก็ต้องให้เวลากับสวนนะครับก็ผมก็จะแบ่งเวลาแบบนี้ครับ ทั้งวันก็จะเพาะชำติดตาต่อกิ่งทำงานในสวนครับสำหรับคนที่มาเยี่ยมมาหามาปรึกษาหารือนะครับช่วงเช้า 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ 11.00 ถึงเที่ยงผมก็จะเอาเวลานี้นะครับมานั่งพูดคุยพบปะหารือกับพวกท่านถ้าท่านอยากจะมาถามไถ่มาปรึกษาหารือเนาะมาช่วยวางแผนวางกลยุทธ์นะครับช่วงเช้า 11 ถึงเที่ยงนะครับถ้ามาช่วงบ่ายก็บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ถ้านอกเหนือจากนี้ผมไม่ว่างนะครับผมก็ต้องทำงานสวนของตัวเองนะครับแต่ถ้ามาซื้อขายต้นไม้มาหาซื้อต้นไม้มาเอาต้นไม้ไปปลูกนะครับมาได้ตลอดเวลาเนาะมาเวลาไหนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูว่าสวนเรามีต้นไม้อะไรมั่งไป กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มมะละกอนะครับ มะละกอไม่ว่าจะเป็นมะละกอตำนะครับ ลูกยาวเนื้อแน่นหนาอร่อย หรือว่ามะละกอกินสุกนะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็มีแคแดงนะครับ ในส่วนโรงเพาะชำแถวๆนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงเพาะชำครับ แล้วก็เพาะชำโน่นนี่นั่นหนอนะครับ ทดลองโน่นทดลองนี่ทดลองนั่นอยู่นะครับ ก็มีอัญชันเจ็ดกีบนะครับ อัญชันเจ็ดกีบนะครับ 20 บาทเนาะนะครับ มะละกอเมื่อกี้ 20 บาทครับ ส่วนมะนาวลายเม็ดตาฮิตินะครับ ถ้ายังไม่แฟนซีก็ 50 บาท ถ้าแฟนซีแล้วก็ตั้งแต่ 100 200 300 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าแฟนซีกับอะไรนะครับ น้อยโหน่งครับ ในกลุ่มโรงเพาะชำนี้ก็จะ 30 บาทครับ มีน้อยโหน่ง มีทุเรียนเทศนะครับ แล้วก็มีต้นตอของสะเดาดำนะครับ มีลูกหว้ายักษ์นะครับ มีหว้ายักษ์นะครับ พวกนี้ แล้วก็มีลูกยอนะครับ วอเตอร์เกรสนะครับ 20 บาทครับ วอเตอร์เกรสนะครับ แล้วก็มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ ผักไชยาครับ หรือคะน้าเม็กซิกัน หรือมะละกอกินใบ 20 บาท เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียน 100 บาท กาแฟมีโรบัสต้ากับอาราบิก้าครับ 50 บาท มะม่วงไข่พระอาทิตย์ครับ 500 บาท มะม่วงไข่พระอาทิตย์เหลืออยู่ 6 ต้นครับ ขายดีมากครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์ เดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ว่าเขาโด่งดังขนาดไหนครับ ทำไมถึง 500 บาทครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ 40 บาท ขนุนไร้เมล็ดครับ คือขนุนไม่มีเม็ดครับเนาะ กินได้ทั้งหมดเลยข้างในนะครับ ซังไม่ได้ทิ้งเลยครับ แล้วก็ไม่มียางด้วยครับ ดูครับความใหญ่ความโตของเขา พืชแปลกหายากครับ ขนุนไร้เมล็ดครับ ใครยังไม่เคยได้ยิน ใครยังไม่เคยปลูก ต้องเอาไปปลูกให้ได้นะครับ ขนุนไร้เมล็ดครับ 180 บาท มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ 30 บาท มิราเคิลครับ หรือต้นมหัศจรรย์เนาะนะครับ ถ้าใครกินอะไรที่เปรี้ยวๆนะครับ แล้วมากินลูกมิราเคิลนะครับ แล้วกลับไปกินอะเปรี้ยวๆนั่นใหม่ครับ หวานจ๋อยเลยคราวนี้นะครับ ต้องปลูกครับ มหัศจรรย์ขนาดนี้ครับ 50 บาท แล้วมีขนุนทวายปีเดียวนะครับ 100 บาท โอ้โห มะขามป้อมยักษ์ครับ เมตรกว่าครับ ความสูงของต้นมะขามป้อมยักษ์ครับ 100 บาท แมงดาครับ ตัวแมงดาหายากใช่ไหม ไม่ต้องไปง้อครับ ต้นแมงดานี่เลยครับ เอาใบไปคั่วตำน้ำพริกครับ กลิ่นแมงดาเป๊ะเลยครับ 40 บาทครับ ต้นแมงดา โด่งดังเหลือเกินครับ สำหรับขนุนทองประเสริฐนะครับ ขนุนทองประเสริฐครับ 80 บาทนะครับ ทองประเสริฐครับ นี่ พระเอกของเราครับ สะเดาดำนะครับ สะเดาดำมีสารแอนโทไซยานินครับ ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระครับ สะเดาดำ 100 บาทนะครับ สะเดาดำต่อมาก็ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าจะมีต้นพี่เลี้ยงเป็นลำไย บางต้นก็ลำไย บางต้นก็น้อยหน่านะครับ 20 บาทครับ ผักหวานป่า ไผ่กิมซุงครับ หรือตงลืมแลงครับ 45 บาท นี่เป็นกลุ่มมะนาวแฟนซีครับ คำว่าแฟนคือมากกว่าหนึ่งครับ มากกว่าหนึ่งคือต้นหนึ่ง ไม่ได้มีมะนาวอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีมะนาวพันธุ์เดียวครับ มีมะนาวหลายๆ สายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ มีมะกรูดด้วยนะครับ แล้วแต่มาเลือกเอานะครับ อันนี้ประมาณตั้งแต่ 100 ขึ้นไปครับ 100 200 300 แล้วแต่สายพันธุ์ โอ้ นี่ต้องปลูกเลยครับพี่น้องครับ หายากเหลือเกินนะครับ มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับ มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ 140 บาทครับ 140 บาทนะครับ โอ้ อันนี้ใกล้หมดแล้วครับ ต้องรีบปลูกนะครับ มะพร้าวกะทิครับ โอ้ นู่นสูงนู่นครับ นู่นเกือบจะเท่ากับต้นมะขามป้อมนะครับ ความสูง ใครเอารถเก๋งมาหมดสิทธิ์นะครับ สำหรับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับ ไม่ใช่ สำหรับมะพร้าวกะทิครับ มะพร้าวกะทิเนาะ 220 บาทครับ หายากครับ ต้องปลูกครับ หม่อนแบล็กตุรกีนะครับ หม่อนแบล็กตุรกี 40 บาท ไผ่หลอดครับ ไผ่หลอดนี่ต้องปลูกเลยครับ 100 บาทครับ ไผ่หลอดเนาะ เร็วๆ นี้จะไม่มีแล้วหลอดใช้ดูดนะครับ ก็ช่วยกันลดโลกร้อนครับ ไผ่หลอดจะมาแทนหลอดพลาสติกนะครับ ปลูกก่อนได้เปรียบก่อนนะครับ ไผ่หลอด 100 บาท ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งครับ มี 2 แบบครับ แบบแยกเหง้ากับแบบเพาะเมล็ดนะครับ ทั้งสู้ 100 บาทเหมือนกันนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ นี่ครับ เพาะแยกเหง้านี่โอ้โหขายดีครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบแยกเหง้าเนาะนะครับ แยกเหง้าออกมาปุ๊บเวลาปลูกก็หน่อใหญ่ปั๊บเลยนะครับ แต่ถ้าแบบเพาะเม็ดก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเยอะมาก่อนได้ก่อนครับ เหลือประมาณ 100 กว่าครับ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งครับ ไซส์ขนาดนี้ครับ อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ สวยงาม มะตูมแขก 20 บาทครับ มะตูมแขก 20 บาท ฝรั่งแตงโมนะครับ กลุ่มไส้แดงนะครับ กลุ่มไส้แดง 150 บาทครับ แล้วก็มะม่วงเขียวสามรสนะครับ มะม่วงเขียวสามรส 100 บาทนะครับ นี่พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ฝรั่งแดงทับทิมสยาม ยาม ยาม ยามนะครับ ก็เพาะเม็ดครับ สูงก็อย่างที่เห็นครับ ก็ 60 เซนขึ้นไปนะครับเนาะ ฝรั่งแดงทับทิมสยามครับ 60 เซนขึ้นไปนะครับ แดงดีสวยงามนะครับ ดูใกล้ๆ ครับ นี่ครับ แดงทับทิมสยามครับ 60 บาทนะครับ 60 บาท ถัดจากแดงทับทิมสยามมาก็จะเป็นมะม่วงแดงจักรพรรดิครับ มะม่วงแดงจักรพรรดินี่ครับ 100 บาทเหมือนกันครับ มะม่วงแดงจักรพรรดิเนาะนะครับ ละมุดกระสวยมาเลย์ โอ้โห อันนี้กำลังมาแรงครับ ละมุดกระสวยมาเลย์นะครับ ต้องปลูกนะครับ ต้องปลูก 160 บาทครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ ต้นใหญ่นะครับ ไม่ได้ต้นเล็กครับ 160 บาทนะครับ อย่าแย่งกันนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ส้มโอขาวแตงกวา 80 บาทครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะนะครับ ขาวแตงกวาโอท็อปของสูงเนินนะครับ อะโวคาโดแฮสครับ อะโวคาโดพันธุ์แฮสครับ 120 บาทครับ แล้วก็น้อยหน่านะครับ น้อยหน่าเพชรปากช่อง ในกลุ่มน้อยหน่าหนังลูกใหญ่ก็เพชรปากช่องนี่แหละครับ ใกล้ๆ กันก็เพชรปากช่อง 50 บาทนะครับ ใกล้ๆ กันก็ตะลิงปิง ตะลิงปิง 30 บาทนะครับ โอ้ ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งครับ ต้นตอเป็นมะขวิดครับ 150 บาทนะครับ 150 บาท นี่เลยครับ ขนุนแดงสุริยา อันนี้แดงจริงๆ เลยครับข้างในครับ ถ้าโชคดีก็มาช่วงที่ลูกในสวนของเราสุกก็ได้ชิมนะครับ หลายคนได้ชิมนะครับ ขนุนแดงสุริยาครับ 80 บาทนะครับ พริกไทยซีรอน 80 บาทครับ พริกไทยซีรอนนะครับ 80 บาทนะครับ นี่เหมือนกันครับ มะม่วง R2E2 R2E2 เด้อครับ นี่ครับ ก็สูงก็เมตรกว่านู่นนะครับ เนาะ 100 บาทครับ R2E2 อันนี้เป็นส้มโอแดงทับทิมสยามครับ ส้มโอแดงทับทิมสยามของไทยเนาะนะครับ ปากพนังนะครับ ข้างนอกจะเขียว ข้างในจะแดงนะครับ 150 บาทครับ น้อยหน่าฝ้ายเขียวใหญ่ครับ ในบรรดาน้อยหน่าฝ้ายนะครับ ลูกใหญ่มหึมาก็นี่แหละครับ ฝ้ายเขียวใหญ่นี่แหละครับ 80 บาทนะครับ มะยงชิด 150 บาทครับ มะยงชิดครับ ก็ยังมีอยู่ สะเดาทวายครับ 100 บาทครับ สะเดาทวายนะครับ ไผ่สร้างมนต์นี่ของพี่จ่าจินครับ ไผ่สร้างมนต์ 100 บาทนะครับ โอ้ นี่ต้องปลูกครับ มะยมแดง มะยมเขาเขียวแต่มะยมเราแดงครับ มะยมแดง 40 บาท ส้มโอแดงเวียดนามครับ เวียดนามแดงนอกแดงในครับ 160 บาท เรื่องของสมุนไพรก็ป่าช้าเหงาเนาะนะครับ นี่ป่าช้าเหงาครับ 40 บาท ยังไม่ลืมใช่ไหมครับ อังกาบหนูนะครับ อังกาบหนูครับ 20 บาทนะครับ แล้วก็ลูกยอนะครับ ต้นยอนะครับ ต้นลูกยอ 40 บาทเหมือนกันนะครับ มะเขือยักษ์ครับ 20 บาท ดีปลี ดีปลี 30 บาทนะครับ แล้วก็เสาวรสนะครับ เสาวรสก็ 30 บาทนะครับ มะเขือกินใบนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ มะเขือกินใบครับ 30 บาท พริกไข่มุกดำๆเนี่ยครับ 40 บาท ผักเชียงดาครับ 50 บาท ผักเชียงดาแก้ความดันเบาหวาน ฝรั่งด่างครับ 100 บาทครับ เหลือไม่มากแล้วครับ ฝรั่งด่าง มะนาวด่างครับ 100 บาทเหมือนกันครับ มะนาวด่าง มะนาวแป้นแม่ลูกดกครับ โอ้ เหลืออยู่สองต้นครับ จะหมดละ เลมอนครับ เลมอน มะนาวเลมอนเนาะ ลูกเรียวรียาวครับ 80 บาท พืชแปลกหายากครับ อยากให้ทุกคนปลูกครับ นี่ครับ ละมุดด่างครับ ละมุดด่างยักษ์ครับ ละมุดด่าง 120 บาทครับ นี่ครับ ต้องปลูกครับ ต้องปลูก มะนาวนิ้วมือ 120 บาทครับ มะนาวนิ้วของผมนี่มันสีคละกันมานะครับ ไม่ได้แยกสีไว้แต่แรกครับ 120 บาทครับ แล้วก็มีแคแดงนะครับ แคแดง 40 บาท แล้วก็แก้วมังกร แก้วมังกรจะมีขาวกับม่วงแดงครับ ขาวกับม่วงแดง แก้วมังกร 20 บาท โอ้ย ต้นแฮกใครถามมาเนาะครับ เหลืออยู่สองต้นน้อยๆ ครับ ต้นแฮก100 บาทนะครับ ฝรั่งไร้เม็ด60 บาทครับ ฝรั่งไร้เม็ดเนาะไม่มีเม็ดกินง่ายครับ เหมาะสำหรับการทำพวกน้ำนะครับ น้ำปั่นน้ำคั้นน้ำเคยกินไหมครับ น้ำเก๊กฮวยครับนี่นะครับ ต้นเก๊กฮวย ที่เขาเอาไปเอาดอกมันไปต้มน้ำเป็นน้ำเก๊กฮวยให้เรากินนะครับ เก๊กฮวยครับ30 บาท อ้อยดำครับอันนี้อ้อยดำที่เป็นยานะครับนี่ของพี่หนุ่ยฝากมานะครับ อันนี้อ้อยดำครับ50 บาทครับ มะขามเทศยักษ์60 บาทครับโนนไทยครับเพกาเตี้ยครับ40 บาท ฝรั่งซุยมี่นะครับในบรรดาฝรั่งข้างนอกเขียวข้างในขาว ไม่มีใครมาเทียบเทียมสุยมี่ได้หรอกครับ หวานกรอบอร่อยครับ ต้องปลูกครับฝรั่งสุยมี่ สะเดาจืดครับสะเดาที่ไม่ขมครับ สะเดาจืดสะเดามันครับโอ้นี่เลยครับพระเอกของเราเหลืออีกประมาณ 10-20 ครับมะนาวเปลือกหวานครับนี่เอาไปใช้ตำแทนมะละกอได้เลยครับมะนาวเปลือกหวานครับหลายคนให้ส่งครับไม่มีเวลาส่งหรอกครับดูถุงมันถุงใหญ่นะครับโลกว่าแล้วต้นก็สูงนะครับหากล่องใส่ยากนะครับเนาะส่งไปก็บอบก็ช้ำอยู่ดีนะครับมะนาวเนื้อหวาน100 บาทนะครับแล้วก็มะนาวน้ำหวานเหมือนกันครับมะนาวน้ำหวานก็100 บาทเหมือนกันนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับ100 บาทเหมือนกันแก้วขมิ้น มะเขือการ์ตูนครับนี่มะเขือการ์ตูนครับ30 บาท ต้องปลูกเลยครับอันนี้ครับชมพู่ยักษ์ไต้หวันครับชมพู่ยักษ์ไต้หวันครับ100 บาทครับ นี่ว่านสาวหลงเหลืออยู่หน่อยนึงครับหอมนะครับหอมจนสาวหลงครับว่านสาวหลง100 บาทนะครับ แล้วก็ ฝรั่งหวานพิรุณนะครับฝรั่งหวานพิรุณครับ40 บาทครับลูกใหญ่กรอบนะครับฝรั่งหวานพิรุณนี่เขาจะมาฆ่ากิมจูนะครับหวานพิรุณ40 บาทโอ้นี่ต้องปลูกเลยครับไผ่ดำครับ250 บาทครับไผ่ดำติมองครับ250 บาทเป็นพืชที่แพงแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับไผ่ดำนะครับ250 บาทมาก่อนได้ก่อนนะครับพระเอกของเรานะครับนี่คือลิ้นเงาะลิ้นจี่ ข้างนอกเป็นเงาะนะครับข้างนอกเป็นเงาะข้างในเป็นลิ้นจี่นะครับเรียกว่าเงาะลิ้นจี่นะครับ250 บาทนะครับ มะม่วงละ70นะครับแล้วก็ฝรั่งไส้แดงนะครับฝรั่งไส้แดงนะครับกลุ่มฝรั่งไส้แดงก็150 บาทนะครับ150 บาททุเรียน100 บาทนะครับทุเรียน100 บาท ก็
สวัสดี
ครับนี่ก็ต้นไม้ของไร่อรหันต์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยไร่อรหันต์มายังไงนะโม
ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาเลย
ตั้ง GPS มาเลยครับไร่อรหันต์ครับถึงอย่างแน่นอนครับเราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับ GPS ไร่อรหันต์มาเลยครับมาจากกรุงเทพก็ผ่านสระบุรีเลี้ยวขวานะครับผ่านปากช่องสีคิ้วสูงเนินก็เลี้ยวซ้ายเข้าสูงเนินตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาเลยนะครับถ้ามาจากทางเหนือก็มา มาด่านขุนทดให้ได้อะมาหาหลวงพ่อคูณให้ได้อะนะครับด่านขุนทดมาขามทะเลสอแล้วก็เลี้ยวขวาตรงอบตขามทะเลสอนะครับก็ถึงไร่อรหันต์แล้วนะครับมาทางอีสานก็เข้าโคราชให้ได้อะจะไปกรุงเทพนั่นแหละครับอำเภอขามทะเลสอนะครับกลับรถตรงอำเภอขามทะเลสอก็เข้ามาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้าตรงอบตขามง่ายๆ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาเลยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายนะโมบ๊ายบาย